ครับนี่เพชรเดือดกินเต็มครับวัน็นี้กินเต็
กินเต มเพชรเดือดกินเต็
ม
ม โอ้สุดยอดสุดยอดน้องสุดยอด โอ้อาจารย์อนุรักษ์ก็กินเต็ม
ถือเอาของถือเอาของวันนี้จะ ไปบุกไหนกันครับ
ตำนานอีสาน
บุกเข้าไป
โอ้เป็นไงน้องสุดยอดเลยครับผมสุดยอดสุดยอด
ชนะครับ
นี่นะครับเพชรเดือดนะครับ อ้าวโอ้โห
วันนี้วินคู่ครับวันนี้โอ้โหรับไม่ไหวไม่ไหวครับนี่
บินคู่นะครับโอ้ โหไม่หวานไม่ไหวนะครับ
มีความสุขมากครับวันนี้
โอ้โหกาลิมเท่าไหร่ครับกาลิมนี่กาลิม
กาลิม 30,000 30,000 ครับ
20,000 30,000 30,000แล้วเพชรเดือดเท่าไหร่ครับทั้งหมด
เพชรเดือนก็อันนี้ 50,000ครับ 50,000
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยมาลันมาแล้ว
โอ้โห
50,000 50,000 50,000
เอา รอหน่อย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 โป๊ะพอไหมโป๊ะ
เอาบอลนเว่นก่อนถ่ายแล้วนะเว่น
กล้องนี้ก่อนเด้อ
วันที่8นะครับ
ฟงไว้หายเด้อเดี๋ยวพี่โอนตังไป
โอ้ยก่อนบวชตามชัยภูมิก็อาชีพเท่าไหร่อาชีพน้องเท่าไหร่
เดี๋ยวใส่ซองไป5,000 บวช
ใส่ซองเอ้ยมันต้อง10,000นี่เราอย่าเสียชื่อตามชัยภูมิ นี่นะครับก่อนบวช
ถ่ายด้วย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 
เป็นไงน้องชาย
ก็เหนื่อยหน่อยครับต่อยดึก
ต่อยดึก
เคยต่อยแต่ตอนกลางวันแล้วก็มาต่อยดึกมันก็ ไม่ชินครับ
แต่นานแล้วเนาะไม่ได้ต่อยกลางคืนเนาะ
ใช่ครับ
แต่มันกลางวันหรือกลางคืนเดียวกัน
ก็ ถ้า ตอนเช้า104ก็ได้ครับตอนกลางคืนก็105 106ก็ได้
105 106 ไฟที่แล้วพลาดมาไฟนี้กลับมาได้ไฟที่แล้วเป็นไงมัน
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ เสียลูกล้มเยอะครับ
เสียลูกล้มเสียหลักเสียเหลี่ยม
ใช่ใช่ครับก็ถ้าบวชถ้ามีโอกาสบวชกลับมาก็อยากแก้มืออีกรอบครับ
มีโอกาส อยากแก้มือเหรอ
ครับ
ขอชิงแชมป์ด้วยไหม
ขอชิงแชมป์ด้วยก็ได้ครับ
ไม่ขยับสักไฟดีก่อนไหมดีกว่าไหม
ก็ ลองอีกสักไฟต์ก่อนก็ได้ครับขยับร่างกายอีกสักไฟต์
ร่างกายดูว่าเราเป็นไงตอนนี้
ถ่ายให้อาจารย์นะ
ก็โอเคแล้วครับ
เต็มที่ยังโอเคแล้วเนาะแต่ว่า
ครับ
เอาแค่ 30 วิพอเอาแค่ 30
ชกไฟนี้เสร็จเราก็จะกลับไปบวชเนาะ
ครับ
วิพอ
หาเพื่อน
ครับ
ไปบวช
อ่ะสวัสดีครับน้าอุ๊ดโอ้โหเป็นไงครับน้าอุ๊ดวันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดี ก็ตั้งใจเอา หาอาชีพไปงานบวชลูกน้อง
อ๋อลูกน้อง
งานบวชตั้งใจรู้ว่า
ครับคือชกไฟนี้เสร็จก็กลับไปบวชก่อนใช่ไหมครับ
วันนี้ ก็หารายการลงให้จนได้เพราะวันที่วันสองวันก็ต้องกลับไปบวชนาคแล้ว
ครับ อ๋อไปบวช
ก็เลยขอรายการช่วยก่อนวันที่1 ครับดีเด็กก็ซ้อมน้อยหน่อยแต่ก็เราก็เด็กลูกมิ้นระเบียบวินัยเมื่อกี้
ครับ ครับผม
ครับ
ไฟนี้เพชรเดือดชกได้ตามเกมที่นาวุฒิวางไว้ไหมครับ
ก็ดีก็เขาถือว่าดีนะ
ครับ
ก็ถือว่าเราซ้อมมายังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะไฟนี้ ถือมาได้อาจารย์
ซ้อมก็ประมาณ 2 อาทิตย์ใช่ไหมครับนาวุฒิแต่ร่างกายน้องมันดีครับ
ครับ 2 อาทิตย์ ก็กระดูก
มันก็เลยเร่งได้อะไรได้
ใช่เด็กเขามีความรับผิดชอบ
ทำน้อยแต่เรา
ครับ
ตั้งใจซ้อม
เล่นเช้าเย็นเนี่ย
เพชรเดือดมัน
ได้ต้องขอบคุณอาจารย์อนุรักษ์
เด็กขยันในตัวนี่อาจารย์
ครับอนุรักษ์คนนี้แล้วต้องขอบคุณคนนี้ครับ
โอ้ครับผมครับ
อันนี้
อัดฉีดทั้งหมดเท่าไหร่ครับนาวุฒิวันนี้
50,000ครับนะ 50,000ครับ
50,000 จากนาอูใช่ไหมครับ
ครับผมก็พักพวก
อ๋อทีมงานด้วย
ของผม 20,000นะผมบอกครับผม
ครับผม
ช่วยกันมีให้ทุกไฟอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อ๋อทีมงานสีเสื้อนาอูดมีอาชีพทุกตัวนะครับเนาะ
ครับผม ได้ ครับไม่ต้องห่วงครับต้องฝากขอบคุณนะครับ
ฝาก ครับผม
ตามเชียร์กาลีมด้วยคนหนึ่งวันนี้
กาลีมีคนห้นึ่ง
โอ นี่หักปากกาเซียนเลยวันนี้
หักปากกาเซียนวันนี้โอ้เหลือเชื่อครับนาวุฒ
ขึ้นมานี่ แต่แขกชมใหญ่เลยวันนี้ โทรมาเมื่อกี้โอเคตั้งใจนะขอบคุณตามเชียร์ด้วยครับทุกคนครับ
นี่ ครับครับผม ครับขอบคุณครับนาวุฒครับสวัสดีครับนี่นะครับเพชรเดือด
เป็นยังไง
เพชรเดือดฝากแฟนคลับ FC หน่อยก่อนที่เราจะไปบวชมา
ครับผมมีความสุขครับ
ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ผมครับไฟต์นี้ก็ อาจจะซ้อมน้อยไปนิดนึงแต่ก็เต็มที่ครับผมก็ อาจแบบเตะเป้าเช้าเย็นตลอดครับ
แต่ก็เร่งเต็มที่เนาะ2 อาทิตย์เนาะ
ครับ ครับ แล้วก็กลับไปบวชก็เจอใหม่ครับเดือนสิงหาก็เริ่มทำร่างกายใหม่อีกรอบ
ไปบวชที่ไหนเนี่ย
บวชอยู่โคราชครับ
อ๋อจะบวชประมาณกี่วันครับ
ก็10 วันครับ
ประมาณ10 วันก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะเพราะว่าเราก็พัก7 วันอยู่แล้วครับนายแดง
แล้วแต่ถ้าบวชมาก็ มันมีสองอย่าง
นี่
ถ้าวัดที่มันบวชอะนะ
ครับ
เจ้าวาดแก่กับข้าเจ้าวาดเป็นเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าเป็นมหาเองเลย
<laughs> นี่นาแดงนะครับนี่ผู้จัดโปรโมเตอร์นะครับคนประกบมวย
เป็นมาให้
ดีต่อยดี
เพชรรายการเพชรเดือด
ครับ
เพราะ
เป็นไงนะน้าแดงไฟนี้ดูเป็นไงครับ
โอ้ต่อยดีมากเลย
ครับ
ถือว่าต่อยดี
หนักอะไร45นะ
ครับ
สี่ห้า
45
ไอ้ต่อย
104 105
104 105 ได้
กระดูกมึงยิงจะไปต่อย104แล้วจะไม่เบียดน้ำหนักเจ้าของ
บอกไม่บอกนะ
ได้ถึง 103เลยครับน้าแดง
แดงหน่อย บอกน้าแดงหน่อยบอกว่าอยากแก้มืออยากชิงแชมป์กับตัวเดิม
อยากแก้มือก็ผมอยากแก้มือกับยอดมณีสวนจักรคาเฟ่ครับแต่ขอเวลาซ้อมสักเดือนหนึ่งครับ
ใครนะ
ตัวที่แพ้อยู่อ้อมน้อยอยากแก้มือ
ที่
ชื่ออะไรวะ
ครับ
ชิงแชมป์ครับยอดมณี
แก้มือครับ
สวนจักรคาเฟ่ครับ
โอ้กูไม่อยากพูดถึงเลยยอดมณีวันนั้น
บังไฟโก้เขาก็รออยู่นะบังไฟโก้บังไฟโก้บังไฟโก้ช่างนุ่นบอกอยู่
เอาบังไฟโก้ก็รออยู่โอ้โหต่างศึกผู้แต่น่าดูนะครับ
ไม่เป็นไรครับคู่นี้ได้ต่อยกันก็ มัน ต้อง
น่าจะหนีกันไม่พ้นแน่นอนคู่นี้
น่าจะถึงเวลาแล้วครับ
อ๋อครับ
เพราะเวทนี้เขาก็ไม่มีตัวอยู่แล้ว
อ๋อทางเพชรยินดีเขาก็ไม่มีคู่ชกนะครับ
102 103 นะ ไม่มีตัวคู่ชกครับ
ครับ
อาจจะบีบเราลงมาหน่อย 103 104อะไรก็ว่ากันไปครับ
ครับ ครับครับนาอูดครับนี่เป็นนาอูดหัวหน้าคณะของเพชรเดือดนะครับ
ครับครับครับ ได้ครับเราอยากให้แฟนมวยได้ดูคู่มวยที่ดีๆ
คู่มวยดีนะเป็นคู่ดีเลยรุ่นเล็กที่แบบว่า
ครับ คู่ดีบังไฟโก้เขาไม่มีตัวอยู่แล้ว
เพชรเดือดนี่ก็เท่ากับเบอร์หนึ่งในศึกในสายนี้เหมือนกันนะนี่
ก็ถือว่าเบอร์ต้นๆนะครับถือว่าต้นๆนะครับ
รุ่นนี้ เบอร์ต้นๆนะเนาะ ทางนู้นก็
เขาไม่มีตัวแล้วครับถือว่าไม่มีตัวแล้วนะครับ
ต้นๆเหมือนกันเขามีตัวชกเหมือนกันครับ
ถ้าคู่นี้ได้ต่อยกันน่าจะ ถือว่าเป็น มวยรุ่นเล็กอีกคู่นะถูกคู่ครับแฟนมวยได้ดูคู่นี้ถือว่า
ครับผมครับ
ถูกคู่อีกคู่หนึ่งครับครับฝากติดตามครับ
น่าดูครับน่าดูครับผมครับนาอูดครับขอบคุณครับผม
ครับ